ร่องเนี่ยร่องตรงนี้เนี่ยร่องระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางเขาเรียกว่าร่องหมดเปลือง หมดเปลืองหมดเปลืองด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่บางทีหมดเปลืองเนี่ยมันไม่ได้หมดเปลืองจากจากตัวเราเองนะก็จะต้องดูเส้นด้วยว่าเส้นมันเกิดจากตรงไหนมันไปลงตรงไหนนะตรงนี้เขาเรียกว่าร่องหมดเปลือง นะจ๊ะ ร่องตรงนิ้วกลางกับนิ้วนางบริเวณนี้เขาเรียกว่าร่อง ร่องผิดหวัง ถ้ามันมีเส้นไปตกหรือมีเส้นลงไปเนี่ยก็จะผิดหวังแต่มันจะผิดหวังเรื่องอะไรนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าจะต้องโอ้โหล้มละลายผิดหวังจนแบบ ต้องตุยหรือว่าอะไรไม่บางเรื่องมันเป็นเรื่องผิดหวังเล็กๆน้อยๆก็มีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมโหฬารเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องที่แบบ อ๋อ หุยไม่ได้กินขนมอ่ะขนมหมดไปซื้อร้านนี้ขนมหมดโอ้ยผิดหวังอย่างนี้ก็ใช่หรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ลงทุนไปแล้วเอ๊ะไม่ประสบความสำเร็จก็ผิดหวังพร้อมสิ้นเปลืองด้วยพร้อมเสียหายด้วยเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าร่องผิดหวังส่วนร่องนิ้วนางเนี่ยเขาเรียกว่าร่องเสียหาย เนาะ นิ้วชี้หมดเปลืองนิ้วกลางผิดหวังนิ้วนางเสียหายแต่หมอด้าจะบอกอย่างนี้สำหรับคนที่มีเส้นตกร่องต่างๆเนี่ยไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์มันจะไม่มีหมดเปลืองเป็นไปไม่ได้มันจะไม่มีผิดหวังก็เป็นไปไม่ได้มันจะไม่มีเสียหายมันก็เป็นไปไม่ได้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องโลกธรรมยังไงทุกคน ทุกคนจะต้องเจออะเจอมากเจอน้อยก็จะต้องเจอแล้วเราตั้งหลักกับเรื่องพวกนี้ได้ไหมแค่นั้นเองนะจ๊ะ